โดยที่เราจะใช้ลิฟต์นะคะ ขึ้นไปอันที่ใช้มันมีลิฟต์หนึ่งกับลิฟต์สองนะ แต่ว่าจะใช้ลิฟต์สอง
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
วันลิฟต์นี้ ใจคอไม่ดีเลยค่ะ กลัวมากเลยค่ะใครที่ได้คอนโดห้องนี้ไปนะ เหมือนเราอยู่ในสวรรค์ส่วนตัวของเราเลยหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ที่นี่คือคอนโดนิรันดร์ซิตี้บางแค สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่คอนโดราคาถูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่สำคัญคือช่องนี้ขายตามราคาเจ้าของทุกห้องเลยไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมคอนโดห้องนี้กันนะคะ ห้องนี้แล้วห้องไหนไม่รู้ทุกคนชมจนจบนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่ได้คอนโดห้องนี้ไปนะเหมือนเราอยู่ในสวรรค์ส่วนตัวของเราเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยนะคะ นอกจากนำเงินไปจ่ายชำระให้เจ้าของ และหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย ห้องนี้เจ้าของเองทำไว้เพียบพร้อมทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องมาทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเลย ก็ว่าได้เจ้าของเองขายไม่แพงเลยตกแต่งรีโนเวทน่ารักน่าอยู่มากๆนะคะ คอนโดห้องราคาหลักแสนตกแต่งไว้ราคาหลักล้านเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่คือคอนโดนิรันดร์ซิตี้บางแคนะคะ ซึ่งตรงนี้มีอาคารอยู่มากมายเลยแต่อาคารที่โอจะพาทุกคนมาชมในวันนี้นะคะ อยู่ในอาคาร S นั่นเองนะคะ ห้องของเราอยู่ในตำแหน่งชั้นสามนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ ที่นี่มียามคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้ และมีกล้อง ซี ซี ที วี ดูรอบอาคารเลยก็ว่าได้นะคะ ของเราอยู่ในตำแหน่งชั้นสามห้องหมายเลข เอส สามหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ บ้านเลขที่ของห้องนี้แปะอยู่ด้านหน้านะคะ ซึ่งจะมีเขียนเลข แปดหนึ่งแปดทับแปดหนึ่ง ห้องเลขนี้สวยมากๆ และเป็นหลักฮวงจุ้ยมากๆเลยก้าวหน้าก้าวหลังเลยนะคะ ดังนั้นใครที่ได้ไปนอกจากได้อยู่อย่างมีความสุขแล้วนะคะ จะมีแต่เฮงๆและมีโชคลาภเข้าในบ้านในห้องเราตลอดทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมภายในห้องแห่งนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิ ห้าจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนั่นเองนะคะ ขนาดความกว้างประมาณนะสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรห้าสิบ ภายในห้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ห้องพักแห่งนี้นะคะ ตกแต่งสไตล์แบบวัยรุ่นน่ารักน่าอยู่มากๆเลย ใครที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจะมีความสุขมากๆ นอกจากทุกคนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้แล้ว และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องก็ยังอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าเป็นโซฟาที่โอนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ตู้เสื้อผ้าที่มีไว้ให้เราใส่เสื้อผ้าได้ แบบไม่จำกัดเลยตู้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ทรงและสไตล์โมเดิร์นมากๆ แถมยังมีโต๊ะเครื่องแป้งเพื่อให้เราเช็คความสวยความหล่อก่อนที่เราจะออกจากภายในห้องพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และยังมีที่นอนเตียงนะคะ ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจอย่างมีความสุขมากๆนะคะ และยังมีโต๊ะนั่งพักผ่อนหรือว่านั่งรับประทานอาหาร หรือแม้กระทั่งนั่งทำงานก็ดี ก็มีให้อีกหนึ่งเซตนะคะ รวมถึงมีโต๊ะโชว์หรือโต๊ะวางทีวีให้อีกหนึ่งชุด พร้อมกับมีการตกแต่งบริเวณรอบๆภายในห้องตรงนี้นะคะ คอนโดแห่งนี้นะคะเป็นคอนโดนิรันดร์ซิตี้บางแคนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะหรือว่าคอนโดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่แขวงบางแคเขตบางแคกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ลักษณะห้องตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้อง และมีห้องน้ำหนึ่งห้องรวมถึงจะมี terrace ระเบียงด้านนอกอีกหนึ่งโซนนะคะ นั่นก็จะมีการตกแต่งนะคะ หรือว่าได้มีการต่อเติมเป็นครัว ซึ่งทำเป็นสไตล์ครัวฝรั่งก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นครัวไทยก็ได้ ถ้าเราอยากจะเป็นครัวฝรั่งก็แค่ปิดกั้นไม่ให้กลิ่น หรือว่าไม่ให้ห้องครัวของเราเนี่ยมีอากาศข้างนอกเข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคนคะภายในห้องตรงนี้น่าอยู่มากๆเลย เอาจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนภายในห้องแห่งนี้นะคะ นอกจากเจ้าของตกแต่งไว้สไตล์น่ารักน่าอยู่โมเดิร์นมากๆแล้วนะคะ ราคาที่ตั้งขายเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ ซื้อวันนี้นะคะเจ้าของให้เพียงในราคานะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยและรวมเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องทั้งหมดตรงนี้เลย พูดง่ายๆว่าจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกเรื่องเลย สนใจต้องรีบๆเข้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ ดูสิคะทุกคนห้องน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ห้องแห่งนี้นะคะเห็นไหม มีเตียงนอนมีผ้าห่มมีหมอน ทุกอย่างจัดไว้ให้เราครบเซตแบบนี้แล้ว ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนกันล่ะคะนอกจากคอนโดแห่งนี้นะคะ เจ้าของได้ขายราคาที่ถูกเวอร์มากๆแล้วนะคะ แถมยังมีความพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะ ภายในอาคารแห่งนี้นะคะ ถ้าเราได้เข้ามาอยู่ มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าเราจะอยู่อย่างลำบากไหมที่นี่นะคะ ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อ หรือว่าร้านค้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะและที่สำคัญคือที่นี่มีความปลอดภัยสูงมากๆเลย มียามคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังยังยังไม่พอค่ะ ยังมีกล้อง ซี ซี ที วี หรือกล้องวงจรปิดเนี่ยติดไว้ตามจุดต่างๆเต็มไปหมดเลย ส่วนค่าส่วนกลางที่นี่นะเหรอแพงไหมไม่แพงเลยค่ะ คอนโดยิ่งใหญ่ขนาดนี้อยู่ใจกลางเมืองกรุงแบบนี้นะคะ ค่าส่วนกลางเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนค่าน้ำที่นี่นะคะ คิดถูกเวอร์มากๆเลย นิติที่นี่คิดค่าน้ำเพียงแค่ยูนิตละ สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจต้องรีบๆเข้ามาจับจองเลยนะคะ จากตรงนี้เราจะไปห้างสรรพสินค้าหรือว่าตลาดจะห่างกันเพียงแค่ประมาณนะคะ หนึ่งถึงสาม กิโลมีทุกอย่างที่เรามีความต้องการใช้จ่ายหรือว่าใช้สอยในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ภายในห้องแห่งนี้จริงๆแล้วน่าอยู่น่าพักผ่อนมากๆเลยนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตั้งแต่หน้าอาคารเลย ซึ่งตรงนี้นะคะอยู่ในอาคาร S นะคะ ที่นี่มีอาคารมากมายเลย จริงๆแล้วขับรถเข้ามาเนี่ยแทบจะนับไม่ถูกเลยนะ มี A B C D E F G แทบจะต้องมานั่งนะคะ ท่องภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่งเลย จริงๆที่นี่เราเดินหาหรือว่าขับรถวนหาเยอะหลายรอบ เพราะว่าที่นี่มีหลายอาคารมากๆเลย ทุกคนที่จะเข้ามาชมที่นี่นะคะ สังเกตจากหน้ามุกนะคะ จะมีเขียนตัวภาษาอังกฤษอยู่ แต่อาคารของเรานะ่ะอยู่ที่อาคาร S นั่นเองนะคะ ห้องของเราอยู่ที่ชั้นสามนะคะ ห้องหมายเลข S สามหนึ่งเจ็ด นะคะ ส่วนบ้านเลขที่อย่างที่บอกไปสวยงามมากๆเลย ใครที่จะเข้ามาดูห้องพักของเรา โดยที่เราไม่อยากจะเข้ามาชมข้างใน เพราะเห็นจากคลิปของโอแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาชมบรรยากาศรอบๆของอาคารได้นะคะ ขึ้นลิฟต์มาเลยนะคะ พอถึงชั้นสามปุ๊บก็เราจะเลี้ยวซ้าย พอเจอทางเดินอีกก็เลี้ยวซ้ายอีกที ห้องแรกอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ บรรยากาศดีที่นี่นะคะ นอกจากมียามมีกล้องวงจรปิดมีแม่บ้านคอยดูแลมีนิติที่คอยเป็นห่วงเป็นใยให้กับลูกบ้านแล้ว ยังมีลิฟต์ขึ้นลงนะคะ เรียกได้ว่าไม่ให้ลูกบ้านของเราเหนื่อยเลยก็ว่าได้นะคะ เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ตั้งแต่หน้าอาคารจนถึงในอาคารเลยว่าเป็นยังไงทุกคนพร้อมกันไหมตอนนี้โอ้พร้อมมากๆแล้วตามไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะคอนโดแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคอนโดของเราอยู่ในตำแหน่งอาอาคาร S นะคะ นี่เลย จากคอนโดนะคะเราจะไปตลาดมั่งมีซิตี้นะคะห่างกันเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วตรงนี้ขับรถวนได้นะคะและที่นี่นะคะจะมีที่จอดรถแต่ว่าที่จอดรถเนี่ยจะมีความจำกัดอยู่นิดหนึ่งนะคะดังนั้นถ้าเราจะจอดรถเนี่ยเราต้องเหมือนแย่งกันนะคะฟรีค่าจอดรถนะคะไม่เสียค่าจอดรถส่วนมอเตอร์ไซค์ก็มีที่จอดรถเยอะเช่นกันนะคะนี่ นี่คืออาคาร S นะคะ จุดสังเกตคือเวลาที่เราจะขับรถมาชมอาคารนะคะ นี่เลยค่ะ หน้ามุกนะคะจะมีเขียนอยู่นะคะ A B C D ถึง S เนาะของเราอยู่ในอาคาร S พอดีเลยนะคะ ที่นี่นะคะถ้าเรามีที่จอดรถที่แบบว่ารวมๆกันแย่งกันจอด ถ้าไม่สะดวกเราอยากจะมีที่จอดรถแบบส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถที่มาจอดเป็นของที่เอกชนได้ เดือนนึงก็น่าจะประมาณ แปดร้อย แต่ว่าเราจะได้ที่จอดรถแบบประจำเลยเนาะ ส่วนที่เราจอดอยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่จอดรถแบบฟรีนะคะ แต่ว่าต้องแย่งกันจอดเพราะว่าที่จอดรถจะน้อยเนาะ อาคารตรงนี้คนอยู่เยอะมากๆเลย มีความสูงถึง เก้า ชั้นนะคะ แต่ของเราอยู่ในตำแหน่งชั้นสามนะคะ แต่ว่าหันหน้าไปอีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้านหน้าเป็นที่จอดรถโซนมอเตอร์ไซค์เนาะ แล้วก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านอาหารตามสั่ง ร้านซักรีดนะคะ ทำผมเต็มไปหมดเลย รวมถึงร้านสะดวกซื้อก็อยู่ใกล้ๆทางขึ้นเองนะคะนี่ ทางเข้าอาคารนะคะ อยู่ตรงนี้จริงๆแล้วนะ ปกติจะมีทางเข้าออกหลายทาง แต่ว่าตอนนี้คือทำไว้แค่ทางเดียวจะได้ดูแลง่ายๆเนาะ นี่คือช่องบันไดนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์ก็ได้ขึ้นบันไดก็ได้ เพราะว่าที่นี่จะมีทั้งลิฟต์แล้วก็บันไดให้เราเลือกใช้บริการได้นะคะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมตั้งแต่ลิฟต์ตรงนี้นะคะ เป็นต้นไปยังไปถึงชั้นสามเลยไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอุ๋พร้อมจะพาชมนะคะ ที่ห้องหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ชั้นสามอ่ะ ลิฟต์ปิดแล้วนะคะ เมื่อกี้ช็อต feel ไปแล้วหนึ่ง เชิญค่ะ ลิฟต์เงินลิฟต์ทองนะคะ ว้าว ดูนี่ดูนี่ ไม่ธรรมดานะคะ เรากดไปที่ชั้นสามเลย เห็นไหม มีป้ายโฆษณาแบบ เอ่อ ทันสมัยมากๆเลยเห็นไหมคะ เหมือนอารมณ์เราอยู่คอนโดราคาหลักล้านเลยเห็นไหม ชั้นสามถึงแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ไม่ต้องเดินค่ะ ทัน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  ทุกคนค่ะ เวลาที่เราออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายเนาะ หันหน้าไปทางหน้าต่าง แล้วก็เลี้ยวซ้าย สังเกตประตูแดง ห้องแรกเลยอยู่ซ้ายมือนะคะ ห้องนี้มีหมายเลขนะคะ เอส สามหนึ่งเจ็ด อยู่ตรงข้างบนนู้นนะคะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆทะเบียนบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ หนึ่งแปดหนึ่งทับแปดหนึ่ง บ้านเลขที่สวยมากเลย นี่ ตอนนี้เราเปิดกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของแจ้งรหัสมานะคะ อันดับแรกมีประตูเหล็กดัด อันดับสองประตูสวยมากนะคะ ประตูสองชั้น ห้องแบบว่าว้าว ว้าวมากๆเลยทุกคน มาเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องกัน เริ่มแรกนะคะ ทุกคนให้ชมพื้นก่อนเลย พื้นน่าจะเป็นพื้นยาง ปาเก้ คล้ายๆปาเก้นะคะ ภายในห้องคือตกแต่งแบบนี้เลยทุกคน คอนโดหนึ่งห้อง นี่ก็จะเป็นสภาพภายในห้องทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในห้อง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนะคะ เราได้อะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ทั้งหมดเจ้าของยกให้เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแส สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คำว่าคอนโดเนาะทุกคนก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเราจะนับวัดความกว้างยาวก็อยู่ประมาณ สามเมตรห้าสิบ หกเมตรห้าสิบ โดยประมาณนะคะ ภายในห้องตกแต่งสวยงามนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเจ้าของยกให้เลยนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศภายในห้องนะคะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่นอนนะคะ ตู้เตียงโซฟา อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมด อันนี้คือเจ้าของรวมให้เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคนจะได้สภาพห้องตามนี้ค่ะ ไม่ต้องมาทำเองให้เหนื่อยให้ยากให้ลำบากอีกเลยนะคะ ทุกคน อุปกรณ์ตกแต่งภายในห้องทั้งหมด เราจะได้ตามสภาพแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ เตียงนอนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ภายในห้องตรงนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยไฟนะคะ สวยงามมากๆเลย มีไฟตั้ง ห้า จุดด้วยกันนะคะ ทั้งห้อง ถือว่าเป็นห้องที่สว่างแล้วก็น่าอยู่มากๆเลย ตรงนี้นะคะเหมาะกับการพักอาศัย หรือว่าเราจะซื้อไว้เพื่อจะทำเป็น อ่า ที่พักชั่วคราว หรือจะปล่อยเช่ารายวันรายเดือนก็เหมาะมากๆ หรือแม้กระทั่งเราจะทำออฟฟิศนะคะ หรือว่าห้องสตูดิโอก็ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับคนเมืองเนาะ นี่ ที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง คอนโดทั่วไปเนาะจะมีห้องนอน หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วก็หนึ่งระเบียง terrace แต่ว่าก่อนที่เราจะไป terrace เราพาทุกคนนะคะมาชมตรงนี้ก่อน นี่คือห้องน้ำนะคะ เจ้าของเองได้มีการปูกระเบื้องนะคะ ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นการนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ ไม้ประดับสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะ พื้นใหม่นะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่รีโนเวทไว้ใหม่กริบทั้งห้องเลยนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมที่จะเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ตกแต่งน่ารักตามสไตล์วัยรุ่นนะคะ แต่คนแก่ก็อยู่ได้นะ นี่เลยค่ะ ปูกระเบื้องไว้นะคะ ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเพดาน เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะทุกคน มีกระจก มีที่วางของ มีอ่างล้างมือนะคะ เรียกได้ว่าทุกๆมุมนะคะ ตกแต่งได้สไตล์แบบว่าทันสมัยมากๆเลย ดังนั้นใครที่ซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ ภายในห้องน้ำไม่อึดอัด แล้วก็ไม่เหม็นอับแน่นอน เพราะว่ามีช่องระบายอากาศนี้เลยค่ะ อ่า ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ มีการปูกระเบื้องนะคะ เล่นลวดลายไว้สองฝั่งนะคะ ก็จะมีมุมแบบเนี่ยค่ะ ตามที่เห็นโอก็เรียกไม่ถูกนะ แต่รวมๆแล้วคือสวยมากๆเลยนะทุกคน นี่เลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมอาบน้ำนะคะ มีห้องน้ำนะคะ ก็มีชักโครกเนาะหนึ่งนี่ มีที่แขวนผ้ามุมอาบน้ำนะคะ ไปค่ะทุกคน คอนโดไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมด้านนอกเทอเรสระเบียงนะคะ ซึ่งเจ้าของเองนะคะ ได้มีการตกแต่งเคาน์เตอร์ไว้บรรยากาศแบบว่า รวมๆแล้วครบเครื่องแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ชมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าบรรยากาศภายในห้องน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ ไปค่ะทุกคน โอจะพาไปชมครัวน่ารักน่ารักภายในห้องกันนะคะ ไม่ใช่ภายในห้องสิ อันนี้อยู่นอกห้องแล้วนะคะ ขนาดพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ตารางเมตร ทุกคนจะได้ตามสภาพที่เห็นเลยนะคะ นี่คือพื้นระเบียงนะคะ ได้ปูกระเบื้องสวยงามแบบนี้นะคะ มีลูกกรงตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะตกจะหล่นจะร่วงไหมนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นช่องว่างนะคะ ระหว่างอาคารต่ออาคาร อาคารของเราอยู่ในตำแหน่งอาคาร S นะคะทุกคน สภาพอาคารก็นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่คือหม้อแปลงไฟแต่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้มากนะ อยู่ขอบห้องเราพอดีเลยค่ะทุกคน นี่เลย สิ่งที่ดูแล้วว้าวที่สุดนะ ทำไว้เทียบเท่ากับบ้านราคาหลักล้านเลย แต่นี่คือคอนโดนะคะ เจ้าของเองพยายามทำไว้ทุกอย่างให้ลงตัวให้แบบว่าน่าอยู่มากๆ แล้วก็ครบเครื่องนะคะ ในการตกแต่งไว้สำหรับคือครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งที่เข้ามาอยู่อาศัยตรงนี้ได้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวก็ปูด้วยนะคะ แกรนิโต้ขนาด หกสิบคูณหกสิบ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างมือนะคะ ล้างจงล้างจานล้างผักได้หมดเลย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ว่างเราตั้งกระทะ ตั้งเตานะคะ สามารถผัดชงเช้งชงเช้งอะไรก็ได้ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่ว่างอยู่นะคะ เราก็สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะคะอ่านี่ก็จะเป็นทางเข้าออกนะคะ ทั้งหมดนี้ทาสีไว้ใหม่กริบนะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าเป็นห้องใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเป็นห้องที่ราคาถูกมากๆเลยนะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ทุกคน นี่ มีก๊อกน้ำนะคะ เอาไว้ให้เราซักล้างได้อีกหนึ่งจุดค่ะ ให้ชมบรรยากาศใต้เคาน์เตอร์เนาะ ทุกคนค่ะ อารมณ์ใต้เคาน์เตอร์มีอะไรก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ อ่างล้างจานนะคะ ซิงค์ล้างจานแล้วก็จะเป็นระบบท่อน้ำทิ้งต่างๆนะคะนี่ อ่า โอเคค่ะ การพาชมนะคะ ภายในบริเวณห้องพักแห่งนี้ก็จะประมาณตามนี้เลยนะ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เจ้าของยกให้ทั้งหมดเลยนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะคะ โซฟานั่งเล่น แล้วก็โต๊ะวางเอกสารหรือวางของกระจุมกระจิมตรงนี้ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆพร้อมกับผ้าพรมที่ปูอยู่ตรงนี้นะคะ โคมไฟต่างๆที่เราเห็นอยู่เจ้าของก็มอบให้ทั้งหมดเลยค่ะ ในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุกคนจะได้เป็นสภาพตามนี้เลยนะคะ ทุกคน สนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลย ลาไปก่อนค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย โดยรวมของคอนโดแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับคอนโดสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นคอนโดราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆหลังอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ